สวัสดีเพื่อนๆนะครับนหนวดเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆนะครับมาดู การ อัพไซส์กระถางหรือว่าการเปลี่ยนกระถางมะเดื่อฝรั่งที่เราเสียบใส่ตอของมะเดื่ออุทุมพร นะครับ ต้องถามก่อนว่าทำไมต้องเปลี่ยนกระถาง เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ช่วงระยะเวลาการออกรากของมะเดื่ออุทุมพร มะเดื่ออุทุมพรต้นนี้ เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยอันนี้เป็นกิ่งตอนนะครับ ซึ่งนี้เป็นกิ่งที่เราตอนเสร็จปุ๊บแล้วเราก็เอาปลูกลงดินแล้ว ตัวนี้มันเป็นกิ่งแขนงที่แตกลงมาจาก แตกออกมาจากจากกิ่งของเขาอีกทีหนึ่งแล้วเรานำมาเสียบมะเดื่อ ฝรั่งสายพันธุ์ดีใส่ลงไปนะครับหลังจากที่เราเสียบเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าดินที่ เราปลูกมะเดื่ออุทุมพรเนี่ยเขาเริ่มหมดธาตุอาหารแล้วถ้าสังเกตก็จะเห็นใช่ไหมฮะ เนี่ยดินเริ่มหมดธาตุอาหารแล้วรากก็จะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เปลี่ยนกระถาง นะครับไม่เปลี่ยนวัสดุปลูกให้เขาเนี่ยรากพวกนี้ก็จะเริ่มเปื่อยเริ่มเน่าแล้วทีนี้การส่งธาตุอาหารไปเลี้ยงมะเดื่อฝรั่งสายพันธุ์ดีที่เราเสียบใส่ลงไปเนี่ยมันจะทำให้มะเดื่อฝรั่งเนี่ยชะงัก นะครับเพราะฉะนั้น หลังจากที่เราเสียบเสียบเสร็จแล้วเขาเริ่มแตกตามมาประมาณนี้ นะฮะแตกตามมาประมาณนี้เราก็ทำการเปลี่ยนดินให้เขาแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมต้องสางดินนี้ออกก่อนนะเดี๋ยวผมสางดินออกแป๊บหนึ่ง นี่นะครับเราก็สางดินออกแบบนี้ นี่สางอีกนิดนึง หลังจากที่สางดินออกทีนี้เราก็ตัดพวกรากที่ ที่เป็นรากเก่าๆ ออกบ้างบางส่วนเนี่ยรากพวกนี้ เพราะว่ารากพวกนี้มันเป็นรากฝอยแล้วรากฝอยแบบนี้ก็คือมัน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 จะเริ่มเปื่อยไปแล้วนะครับ เนี่ย อ่าตัวนี้ถ้ารากแบบนี้ก็คือนี่เป็นรากเมนเส้นใหญ่ๆแบบนี้คือรากเมนรากเมนเราก็ตัดให้เหลือแค่ครึ่งเดียวพอเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มแตกแตกรากมาใหม่นะครับ อ่า เอาออกประมาณนี้ เนี่ยดูกิ่งตอนกับกับไม้เมล็ดเหมือนกันเลยนะฮะพอเราเราให้เขาออกมาจากกิ่งเนี้ย นี่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เอาเป็นอันโอเคแล้วทีนี้เราก็เอากระถางมา ใส่ดินดินที่ผมใส่เนี่ยก็จะมี ในการปลูกมะเดื่อฝรั่งที่เป็นตออุทุมพรแบบนี้นะ ผมก็จะใช้ดินสองส่วนนะครับมะพร้าวสับสองส่วนแล้วก็ขี้วัวแห้งหนึ่งส่วน นะเพื่อ เราเราปลูกไว้บางบางคนเนี่ยบางทีเราปลูกไว้จำหน่ายบ้างปลูกไว้อะไรบ้างเนี่ยนะฮะรากมันหนึ่งก็คือรากมันจะเดินดีสองก็คือน้ำหนักมันก็ค่อนข้างที่จะเบา นะแล้วก็ใส่ดินไปแบบนี้ นี่ หลังจากนั้นก็ ให้เรา โรยปุ๋ยลงไปนิดนึง นะครับปุ๋ยช่วงนี้เราใช้สูตรตัวหน้าหนักหรือว่าสูตรเสมอก็ได้นะครับ แล้วก็เอาดินกลบอีกทีหนึ่ง นี่กลบแบบนี้นะครับ กลบเสร็จปุ๊บทีนี้ เราก็ จับต้นแล้วก็ค่อยๆเคาะแบบนี้นะครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้ฮะ ทีนี้เราก็ แบบนี้เราสามารถที่ไปวางกลางแจ้งก็ได้หรือว่าจะไปวางในพื้นที่ที่มีแดด ลำไรก็ได้ฮะได้หมดเลย นะครับแต่ว่าผมวางไว้ในที่แดดลำไรเพราะว่าใบมันจะสวยกว่า นะครับหลังจากนั้นนะฮะพอเสร็จพิธีแบบนี้แล้วเราก็ทำการรดน้ำให้เขารดน้ำให้ชุ่มวันละครั้งนะ รดน้ำวันละครั้ง ก็เป็นอันเสร็จพิธีรอรอ ใบเขาเริ่มแตกออกมาพอใบเริ่มแตกเสร็จปุ๊บนะอ่าเราอย่าเพิ่งใส่ดินเนี่ยให้เต็มกระถางนะฮะให้ใส่ให้เหลืออยู่ประมาณสองนิ้ว นะครับให้เหลือประมาณไว้สักสองนิ้วเผื่ออะไรเผื่อเวลาเราจะเติมปุ๋ยแล้วเราจะเอาดินกลบอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็รอใบเขาแตกพอใบแตกใบเริ่มเขียวขจีนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยเหยาะปุ๋ยให้เขาอีกนิดหนึ่งนะครับเนี่ยวิธีการง่ายๆนะครับเพื่อไม้ของเราจะได้ไม่ชะงักอ่ะต้นต่อไปเตรียมตัวนี่อันนี้ต้นต่อไปนะฮะก็จะมีลักษณะที่เหมือนกันผมก็จะเปลี่ยนช่วงนี้แหละนะครับ วันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมก็ขอให้พี่ๆทุกท่าน นะฮะหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ให้กับพี่ๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับขอให้พี่ๆทุกท่านประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง คิดดีพูดดีทำดีและท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตฝากช่องพี่ต้อมด้วยนะครับต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนช่องพี่น้อยน้อยทำสวนช่องพี่เอกเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์และเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เมื่อสิ้นฝน จนออกหนาว ลมวาวพัดรวงข้าวไว้ไว้